เราอยู่ที่โรงแรม Sook Hotel แล้วนะครับ จะอยู่ในเมืองเลยนะครับ จะไม่ติดทะเลนะครับ มาที่สุขโฮเทลนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ล็อบบี้นะครับ อยู่ที่ล็อบบี้จะมีคน ช่วยยกกระเป๋าได้สะดวกสบายนะครับ เช็คอินนะครับ นี่มีเคาน์เตอร์เช็คอินนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นที่นั่งล็อบบี้นะครับ สบายๆนะครับ ก็จะตกแต่งด้วย สไตล์สบายๆครับอันนี้ห้องรับรองนะครับ มีหนังสือนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ทางไปห้องพักนะที่นี่เป็นหูยของล้ำค่าเลยนะครับ มีจาน ครับ welcome drink นะครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมพร้อมๆกันเลย ดื่มแล้วได้รสชาติที่ดีมาก เดี๋ยวจะเดินไปที่ห้องนะครับ
อ๋อมีเตียงของมาสเตอร์
ถึงห้องแล้วนะครับ ตอนนี้เข้าห้องมาแล้วนะครับ จะเป็นเตียงเดี่ยวหนึ่งเตียงนะครับ แล้วก็จะมีที่กั้นเป็นพวกน้ำร้อนนะครับ
ร้อน
มีชานะครับ แล้วก็มี รีโมททีวีนะครับ แล้วก็ผ้าขนหนูนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นที่กั้นมีรูปเก่าสมัยเก่านะครับ มาดูทางนี้ก็จะเป็นทีวีนะครับ ทางนี้ก็จะเป็นเตียงใหญ่เลยนะครับ ก็จะมีโทรศัพท์ มีไฟสวยเลยนะครับห้อยมาจากเพดาน
เนี่ย
ส่วนฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับ ก็จะมี เซฟล็อกนะครับ โอ้โหห้องน้ำเปิดมาเลยครับคุณผู้ชม เปิดไฟตรงนี้ก่อนนะ จะไม่มีอ่างนะครับ แต่ก็อาบน้ำนะครับ แต่ว่าต้องระวังไม่ให้น้ำกระเด็นมานะครับ ก็จะเป็นอ่างน้ำแบบนี้นะ ที่สำคัญนะครับ ขยะนะครับแยกเป็น2แบบนะครับ เป็นขยะรีไซเคิลแล้วก็ขยะที่ไม่ได้รีไซเคิลนะครับ หรือที่นำไปรีไซเคิลไม่ได้นะครับ มาทานอาหารเช้านะครับ เราต้องล้างเจลแอลกอฮอล์ก่อนเข้าห้อง มื้อแรกนะครับก็จะเป็นขนมปัง ครับครัวซอง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นน้ำอัญชันมะนาว ส้ม จาก อันนี้จะเป็นผลไม้นะครับ
มันได้เป็น
ผักออร์แกนิกนะครับ
มันดัน
จากสวนผักชี
อยู่ตรงนี้
ที่เขาปลูกเอง อันนี้ก็ข้าวสวยแกงกะทิหรือปลาทูหนึ่งเขานะครับ เป็นอาหารท้องถิ่นนะครับก็ข้าวต้มหมูสับไข่ลวกไข่ดาวแฮมไส้อั่ว ครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นมีขนมหวานนะครับ ท้องถิ่นเลยนะครับ มีปลาตั้งโกนะครับ แล้วก็มีเป็นขนมจีนน้ำยาแล้วก็น้ำพริกด้วยนะครับ โต๊ะก็จะอยู่ริมสระว่ายน้ำเลยนะครับ ก็เลือกที่นั่งกันได้นะครับ เขาจะปิด 10:30นะครับ ห้องอาหารครับ